นี่ครับ วิธีทำบ่อก็คือแบบนี้ครับ นี่ เปิดท่อแบบนี้ออกครับ มาดูครับ นี่ครับ แม่พันธุ์มันอยู่นี่ฮะตุ๊บ โอ้เบิ่งกันไปที่ล่ะ อย่างเร็วเลย ดูครับแข็งแรงแค่ไหน หลุดเหลือตัวหนึ่งครับอยู่นี่ จับออกไม่หมด ดูว่าจะจับได้ไหม เอา เบิ่งที่ครับ แข็งแรงแค่ไหน ใจเย็นๆใจเย็นๆขอโชว์หน่อย โอ้บังเตียนไป อันนี้กำลังปล่อยน้ำเขาครับ กำลังปล่อยน้ำเข้าเพื่อที่จะคัดแยกกบไซส์ใหญ่มาไว้บริเวณนี้ครับ หลังจากเอาพ่อแม่พันธุ์ออกนะฮะ นี่ครับ กันด้วยตะข่ายนะครับ อันนี้บ่อหอพันธุ์แม่พันธุ์ครับ หลังจากวางไข่แล้วก็จับออก เพอเหลือตัวเดียวครับอยู่นี่ เดี๋ยวจะเอาออก โอ้บงกันไปที่ละนี่ ใจเย็นใจเย็น แข็งแรงครับนี่ที่ละเบิ่งกันไปที่ละ เบิ่งมันโดดที่ละสูงทำได ใจเย็น โอ้ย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  ดูซิจะไปได้สักกี่น้ำ อ่ะเหนื่อยแล้ว นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์ก็จะประมาณนี้ครับ คิดว่าจะรอดเหรอ จะรอดเหรอ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ พ่อแม่พันธุ์กบดำกบนากบลายนะฮะ นี่ครับสำหรับผู้เรียกเลยลูกมันกะทักษะมาได้ครับ เหลือไม่มากแล้วนะครับ นะฮะ นี่จับโน่นออกครับพี่น้อง นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะโอเค นี่ครับ วิธีการคัดแยกกบนี่ครับ ตัวน้อย ตัวน้อยมันจะออกป้องแบบนี้ครับ ตัวเล็กก็จะออกรูแบบนี้ เราจะตัวใหญ่ๆ คัดแยกครับ จะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ในฤดูกาลหน้า นี่ฮะ
นี่รุ่นนี้ครับรุ่นที่ต้องขยายพันธุ์ในฤดูกาลหน้า คัดแยกครับ ลงในบ่อนี้ หนึ่งนี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด